สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้พี่จะพาทุกคนไปทำบอสทีเล็กโอเมก้า09ขึ้น level max กันนะผมว้าวดีเลยครับผม โอ้โหอยู่กันมาสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะถ้าไม่ติดคิวว่าไปปลดล็อกบอสตัวอื่นก็น่าจะทำ level max ได้นานแล้วครับผมแต่ว่า ตอนนี้บอสมันหายไปไหนหมดวะ <laughs> คือไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไม่เอาบอสขึ้นมาใหม่เลยฮะตัวใหม่ๆคือไม่มาเลยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีคนแบบเล่นแพ็คบอสหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ถามว่าแพ็คบอสดีไหมถ้าคนเก็บแบบพวก legend ระดับแรกยังไม่ครบเนี่ยมันก็มีแจกตัวประมาณนั้นอยู่นะผม legend ระดับแรกนะพวกซองอะไรต่างๆเนาะแต่จริงๆคือถ้าไปตบแพ็คบอสมันน่าจะมีแจกสัก legend ระดับ2อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็น่าพอลุ้นนะผมทุกคนและทุกคนครับผมขอประชาสัมพันธ์เรื่องหนึ่งนะฮะโปรโมตตัวเองซะหน่อยครับผมเห็นมีคนถามเข้ามานะพี่ฮะพี่เล่น TikTok หรือเปล่าฮะเอาจริงๆเมื่อก่อนไม่เคยเล่นนะเล่นไม่เป็นนะผมแต่ตอนนี้เล่นแล้วครับผมเพิ่งทำเพิ่งสร้างใหม่ๆเลยนะผมประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะใครอยากติดตามนะผมอยากเข้าไปพูดคุยหรืออยากดูคลิปสั้นทั้ง2ช่องช่องรองช่องหลักของพี่เนี่ยก็ไปติดตามได้ใน TikTok เลยนะครับผมทุกคนฝากไว้กันด้วยนะครับผมมา โอเคครับผมว้าตอนนี้39รอคิวมันใช้ DNA ส้มเยอะมากเลยนะไป อุ้ย อ้าว บอสไม่ให้ตูดูหน่อยเหรอ โอ้โห ไอ้บอสโอ้โหตูจะให้ทีเล็กคำรามซะหน่อยไม่ให้ตูดูซะหน่อยเมื่อกี้ นี่คำรามแบบนี้ก็ได้นี่นี่ว้า โอ้โหเท่ไหมเท่ไหม อีกทีนี่อีกทีลูกขออีกที ขออีกทีคำรามใหม่ ปึ๊บปึ๊บ ว้า โอ้ยมันเท่จริงๆเว้ยโอเค ก็ โอ้มันได้ stat ใหม่เหรอ Unlock New ครับผม ว้าวมีท่าใหม่มาด้วยเอ้ย max level 50โอ้โหไพมอนรอ โอ้แล้วก็ใช้ไอ้นกยุงครับผม 5,000 ผลึกผลึกผลึก <laughs> ผลึกอะไรนกยุงปะมี่ โอเคครับผมเฮ้ยมันจะขึ้นเลเวล50ได้อีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดินี่ตูยังไม่ max อีกเหรอ เอาไม่ใช่ โอ้ New Level Maximum 50 ครับผม โอ้โหนึกว่าแค่ 40 เว้ย โอ้อะไรวะเนี่ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ หูได้ท่าใหม่ด้วยครับผม เอาละฮะ โอ้โห นี่ผ่าน DNA ตัวยังไม่พอเหรอเนี่ย <laughs> โห นี่ ว้าโอ้โหโคตรเท่ เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาดูท่าใหม่กันครับผม โอ้คอแหบคอแห้ง <laughs> ตะโกนบ่อยไปหน่อยมั้ยนี่ครับผมขออธิบายท่าแรกมันก่อนแล้วกันนะผมก่อนหน้านี้ boss omega นะผมก็คือจะมี KO แล้วชุบชีวิตขึ้นมาด้วยพลัง 25% นะผมเลือดเพิ่มขึ้นมา 25% เมื่อตายแล้วนะผมนี่โอ้โหท่านี้ต้องบอกว่าเป็นท่าที่แบบ พี่โคตรชอบเอาจริงๆมันสมฐานะบอสไงปกติเวลาเราตีบอสตายมันก็ชุบใช่ไหม นี่ครับผมแต่ท่าใหม่ครับผมดวล damage 250 Attack Power โอ้โห 250% เลยเหรอสมมุติบอสดีเล็กตี 2,098 เพิ่มขึ้นมา 2 เท่าเป็น 4,000 แล้วก็อีกบวกอีก 50% ประมาณ 5,000 ได้ไหมประมาณ 5,000 ไหมเดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูก็ได้ครับผมท่า 2 แล้วก็ Reduce Attack Target อีก 24% เฮ้ยลด damage อีก 24% เหรอพูดไปนั่น อันนี้น่าจะปลดล็อกอีกทีตอนเลเวล 50 บวกครับผมเฮ้ยบอสมันมีมากกว่าเลเวล 40 เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไดโนเสาร์ของเรามันมากกว่า 40 ได้ครับผมแต่ได้เฉพาะบอสเท่านั้นเนาะโอเคครับผมมาถึงเวลาแล้วครับผมหูยโคตรเท่เลย ลืมดูร่างครับผมดูร่างแรกครับผมทุกคน ร่าง 2 นะฮะ ร่าง 3 ครับผมแล้วก็ร่าง max ครับเหมือนเดิม <laughs> ที่กดเร็วๆเพราะว่ามันเหมือนเดิมไง ไป บอสลงสนามกันดีกว่าเว้ย เอาละครับผมวันนี้บอสอีเวนต์นะผมนี่เอา2รอบพอมาทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปครับผม จริงๆมันก็ได้ตัว legend ระดับหนึ่งแหละถ้าใครมีบอสแล้วก็ยังได้ legend ระดับแรกไม่ครบก็มาเก็บกันด้วยนะครับผม แล้วโอ้โหตัวต้องเจอบอสวันคารี่ โอ้โห3ตัวพลังมันคืออะไรวะลืม เพิ่ม1 point เหรอเพิ่ม1 point 1 action โอ้โห โอ้โหหนาวนะแบบเนี้ย เอาแบบนี้ละกันครับผม นี่ boss omega เก็บท้ายครับผมโอ้โหแล้วมีนี่ให้เลือกด้วยครับผมว่าอยากใช้ท่าไหนฮะโอ้โห มาเรารีวิวครับผมใช้ท่านี้ละกันไปจัดครับผม ไม่มีปัญหา อย่าค้างก็พอ ตู้ข้อร้อง โอ้โห กด speed ไปได้เลยกด speed มันชอบสะดุดนะเห็นเพื่อนๆก็บอกอยู่ครับผมเอาล่ะตอนนี้เราใช้บอสนกเหมือนกันนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่มีการอ่อนให้ AI ทั้งสิ้นนะผมอันนี้พี่บอกเลยแล้วมันเป็นบอสด้วยนะไปอ่อนให้มันไม่ได้นะผม โอ้โหหนึ่งเฮ้ยแล้วสะดุด โอ้โหเน้นๆ เฮ้ยตีบอสมันสะดุดว่ะ คือเอฟเฟกต์บอสมันอลังการงานสร้างหรือยังไง เดี๋ยวนะ ถ้ามันตีอีกทีมันตีอีก2แต้มนี่ตุยเลยนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม ขออภัยในความสะดุดด้วยนะผมปกติตีเครื่องพี่ก็ไม่สะดุดเท่าไหร่นะใช่ไหมเราตีไดโนเสาร์ธรรมดา แต่นี่มันเป็นบอสไงทุกคนโอ้โห โอเค เอาละฮะ มันได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเก็บถ้าไม่ตายวันเคลลี่ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ใช้เลยนี่ใช้เลยเป็นไงอ่ะเปิดปุ๊บใช้เลยตีมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คำรามเอาละนี่เป็นไงเพิ่มแต้มเพื่ออะไร <laughs> โอ้โหย นี่แต้มเพิ่มเยอะนะอย่าให้มันใช้บ้างแล้วกันครับผม เอาละฮะตอนนี้ โอ้โหบอสตบ3ครับผมเหลือ1โอเค เราจะไม่ทิ้งภาระไปให้บอสทีเล็กตัวเดียวครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะมันทิ้งภาระไปอย่างนั้นไม่ได้ครับผม โหแล้วดูเพิ่มแต้มแบบ บวก1อ่ะ มันแต้มมันเกินก็ไม่บวก9ให้ตัว <laughs> เอาละครับผมตีเกินไว้แล้วกันนะ โอเค ปึ๊บเฮ้ย บับเรียบร้อยครับผม ตีบอสมันสะดุดเลยนะ เฮ้ยมันอ๋อมันเพิ่มแต้มให้เหมือนกันนี่หว่าใช่ไหมเหมือนพี่จะตีไป4ชาร์จ4แล้วก็กัน1โอ้โห มันเราแล้วมันท่าไม่ตายแน่นอนมันมาแล้วครับผมมันเอาบ้างแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ยคำรามมา เอาละ1แต้มต้องคำนวณดีๆเลยนะฮะ โอ้โห ใจร้าย ตบแกสองแบบนี้ใจร้ายจังเลยอ่ะ เอาละครับผม <laughs> จริงๆนะ บอสมันไม่ตายหรอกวัตคิลี่อ่ะมาเอาจังเกิลน็อตมาครับผมมาจังเกิลน็อตมาแล้วเอากับเขาซะหน่อยลูก โอ้โห เดี๋ยวเราไปใช้ท่าไม้ตายตอนท้ายนี่หว่าใช่ไหม นี่ตบไปก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยรีวิว ตบไปแล้วโอเค เพราะว่ามีสิทธิ์ที่บอสทีเล็กจะตายสูงครับผมเพราะเรามาหมดแต่รีวิวไงแต่อยากรีวิวให้ชมกันแบบชัดๆเจนเลยครับผมเอาละตอนนี้ลงมามี7แต้ม เดี๋ยวนะมันจะเพิ่มอีก1แต้มตลอดใช่ไหม แล้วตุ๊กกาไม่ถูกแล้วเนี่ยเอาจริงๆมันเหลือเท่าไหร่วะ มันเหลือแต้มเท่าไหร่อ้าวเฮ้ยอย่านะ ยังดีกลับมา continue ได้ตัวว่าแล้วสะดุดกึกกักแบบนี้ไปแล้วฮะเรียบร้อยค้าง เฮ้ย แล้วแต้มมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เอาเราเอาทีเล็กลงมาก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวมา boss omega 09มาแล้วครับผม ว้า จะเรียก boss omega มันไม่ถนัดปากว่ะเรียกบอสทีเล็กนี่แล้วตอนนี้ใส่100ได้แล้วครับผม ลองดูท่าไม้ตายกันเลยปึ๊บ ว้าโอ้ยโอ้โหโคตรเท่ โอ้ยตรงปากมีแบบแสงออกมาด้วยฮะเอ้า เฮ้ย อ๋อมันเหมือนยิงพลังใส่เลยครับผม มันยิงตุ้มหายเลย เฮ้ย เฮ้ยท่านี้ได้เรื่องว่ะเอาใหม่ดิ <laughs> ใช้แล้วใช้เป็นตัวใช้อีกใช้เป็นตัวใช้อีก ปึ๊บ ปึ๊บ ดูอ๋อ reduce damage คือลด damage นะแล้วยิงพลังใส่ 250% อ้าวไปสิ รออะไรล่ะ ไปดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าค้างโอ้โหตัวตีมันตายแล้วไง คืออะไรอ๋อต้องรอเอาแต้มให้หมดโอเคก็จบไปครับผม โอ้โหตีบอสมันยุ่งยากจังวะไอเรื่องสะดุดนี่ปกติเลยนะผมมารอบท้ายครับผม โอ้โห มันเอาโอเมก้ามายิงโอ้โห ไม่มีปัญหาเราบอกแล้วเราจะไม่มีการอ่อนให้ AI ใดๆทั้งสิ้นครับผมนี่เอาท่านี้ไปเลยฮะใครอยากดูท่ารีวายนะผมก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้เนาะเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมทุกคน ทำไมมันกลับเข้าไปไม่ได้วะ แปลกเอาตัวเดิมชุดเดิมเลยแล้วกันครับผม ทำไมมันโอ้โหอะไรวะเนี่ยวันนี้หลุด2รอบติดเลยอ่ะมาจัดครับผม โคตรเสียเวลาว่ะ หรือว่ามันนานไปมันทิ้งช่วงนานไป โอ้โห แล้วตัวทิ้งช่วงนานในการกดเข้ามาเหรอ อะไรวะก็กว่ามันจะเข้าได้ปะเนี่ย2เอาละฮะเอ้ยเปลี่ยนตัว <laughs> โอ้โหบอสเป็นไรเป็นไร เอ้า ไปอีกแล้ว โอ้โหกระตุกจังว่า แล้วเมื่อกี้บอสมาเปลี่ยนตัวทำไมวะ <laughs> อันนี้สงสัยจริงเปลี่ยนตัวทำไม เองก็เป็นโอเมก้าเหมือนกัน3ตัวไม่ใช่เหรอมันมีอะไรต่างอ๋อเลือดเยอะกว่าเขา เลือดเยอะกว่าเขาครับผมแค่นั้นเอง ตัวนี้งงเลยเอาจริงๆ ไปใช้ท่าก่อนละกันครับผมใช้ท่าก่อนละกันครับผมเปิดมาฟึบ ฟึบ ว้า โอเค เอาละครับผมตอนนี้เรามีแต้มอย่างเยอะฮะบอกเลย สบายใจได้ ผมมันก็ดีอย่างหนึ่งนะวันคิลี่คือใช้ท่าไม่ตายปุ๊บมันมีแต้ม อันนี้ก็ดีครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูรีวายของโอ้โห โอ้โหมันกัดใส่เลยตัวยังไม่ทันดิโอ้โห โอเคโอเคได้มาซาลาเมนเดอร์ เอาซะหน่อย ไม่มีปัญหาครับผม ปึ๊บโอเคให้มันตุยไปเลยให้มันตุยไปเลยตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมานั่งใช้รีวายอยู่ เอ้ยเอามันเลยแต้มเหรอ ตูไปคำนวณผิดตอนไหนวะเนี่ย โอ้มันก็คำนวณยากเลยด้วย <laughs> 4มาเอาละครับผม3มันเปิดรีวายโอ้โห เอาแล้ว4แต้มฮะ ต้องบอกนิดนึงนะผมมันงงจริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใช้ท่าไม่ตายปุ๊บใช่ไหมมันจะมี1แต้มขึ้นมาครับผมบวกให้ฮะ ปึ๊บว้า นี่กระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้งมันไงเรา เอาละฮะนี่ reduce damage ไปดีหูยแล้วดูเพิ่มป้องกันมาด้วยเห็นไหมเพิ่มป้องกันมา2อะเอาดิ นี่ครับผม โอ้โห ถึงบอกต้องคำนวณดีๆดูถ้าไม่ตายดีๆฮะเวลาเราตีแพ็คบอส5ครับผม5มานับด้วยยิ่งดีเลยนะแบบพี่เนี่ยไม่หลง <laughs> โอ้โหแล้วบอสมันจะไปถึงไหนวะนี่ตัวกดท่าไปตายให้อีกรอบเลยเป็นไงนี่กดรัวๆกดรัวๆว้ากระเด้งกระเด้ง ปึ๊บ เอาละตาลาเบนเดอร์โอ้โห reduce ไป48ดีหนักพอไหมล่ะ ตีเข้าไหมล่ะ ตีเข้าไปเพื่อน เอาละฮะ7แต้มถ้าไม่ตายตีเข้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ยปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเน้นๆครับผม เจ็บอยู่ เดี๋ยวนะมันมีรีวายใช่ไหมตัวเนี้ยมันติดรีวายอยู่เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห กันสองเลยเหรอวะปกติเห็นชาร์จไม่ใช่เหรอ เอาเข่าไว้อยู่จริงๆฮะ AI ยุคนี้สี่มา ขอสี่ได้ศูนย์โอ้โห ตูตึบเลย เดี๋ยวตูใส่รีวายอีกรอบนะเฮ้ยไม่ใช่ตูใส่ reduce อีกรอบนะมา reduce ต่อครับผม <laughs> มาดิ นี่รถถังซาลาเมนเดอร์รู้จักเปล่านี่72ไปดิ ตีเข้าเปล่าตีเข้าเพื่อนรู้สึก damage จะเหลือประมาณ200นะเราอะ <laughs> เน้นๆไปดิ เน้นๆไปดิเฮ้ยมันจะใช้อีกรอบปะวะ แล้วมันเป็นอะไรไม่ตีวะเป็นอะไรบอสเป็นอะไรก่อน โอ้โห โอ้โหแล้วปุ๊บ ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมทุกคนพอพี่ตีสามมันกันสามไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม นี่เลยครับผมพลังแห่ง AI โอ้โหไม่ใช่พลังแห่งบอสนะพลังแห่ง AI ครับผม มันจะรีดิวได้ถึงไหนวะเนี่ย อะ เนี่ยดูที่มันจะกันอีกไหม เออนั่นละปึ๊บกันเหรอโอ้โหแล้วมัน แม่เสียดายจริงวะ เครื่องตู้ร้อนจี่แล้วนะ <laughs> เครื่องตู้ร้อนจี่แล้วนะตอนเนี้ย โอ้โหยังเก็บบอสไม่ได้เลยอะ โอ้โหโคตรรำคาญมันเลยเว้ยโอ้โหมันเอาอีกแล้ว โอ้โหแล้วมันมา3ตัวด้วย วันนี้จะตีเสร็จไปเนี่ยเรียกแล้วมันเก็บแต้มอ่ะโอ้โหมันโคตรขยันเก็บแต้มเลยเว้ย ตูไม่รอแล้วตูไม่รอแล้วตูไม่ไหวฮะ ไม่ไหวกับมันจริงๆเว้ยโอ้โห อะไรของเกวะบอส ฮะ7เลยเหรอ โอ้โห7มี7ตี4จะว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่แล้วนะดีนะมันไม่ตีห้าตีห้าพอดีนี่หมดเลยนะ <laughs> ตีห้าปุ๊บตูหมดแต้มเลยนะตูตุยเลยนะ โอ้โห เอาละฮะมันเหลือ2ใช่ไหม หุยรีดิวสูงสุดแล้วครับผม มันเหลือ2ฮะ ไปโอ้ย ฮะ ตูพลาดตรงไหนไปวะเมื่อกี้อะ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันในนี่ใช่ไหม บับเรียบร้อย มันได้บวก1แต้มมาจากไอการใช้ท่าไม่ตายมันใช่ไหมเฮ้ยอะไรวะงงวะ <laughs> ตีเองงงเองวะมี7แล้วนะ โอ้โห วันนี้ตูไม่ติดหรอกจริงๆตีกันอะ มี7ตี4อะทุกคนเหลือจะเชื่อไหมอะ เหลือจะเชื่อปะล่ะ โอ้โหสุดเลยว่ะสุดเลยว่ะบอสโอ้โหมันโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยตูอึ้งเหรอเนี่ย รู้เยอะเกิน โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละฮะโอเมก้า09มาแล้ว เจอบอสตูบ้างวะเจอบอสตูบ้างวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนนะเองอ่ะโดนนะ โดนนะฮือว้า ปึ๊บ ยิง ปึ๊บ ปึ้งโอ้โหติดรีวาย ตุลจีใจเลย แล้วมันเหลือ1ใช่ไหมเฮ้ยเราตีมันต่อได้ไหมในสภาพเนี้ย ตีไปต่อเลยเนาะ ตีได้นี่หว่าเอาก็ตีได้นี่หว่า โอ้ งั้นก็ดีดีครับผม ตีต่อได้นี่ไงโอ้ การใช้ท่าไม่ตายไม่ได้เกี่ยวกันกับไอ้นี่ครับผม คำรามมาดิ เดี๋ยวโดนอีกตัวหนึ่ง ฮะ ทำไมแต้มท่าไม่ตายมันขึ้นรัวๆแบบนั้นน่ะ What เฮ้ยอะไร เฮ้ยทุกคนเห็นเมื่อกี้แต้มท่าไม่ตายมันขึ้นไหม จะกี่เปอร์เซ็นต์น่ะมันขึ้นไปเต็มเลยอ่ะโอ้โห โคตรขี้โกงเลยว่าหรือมันเป็นท่าตูดของมันมันเป็นท่าตูดใช่ไหมว้า นี่ boss omega คือมันเก่งที่สุดแล้วเอาจริงๆมันเก่งที่สุดแล้วล่ะไอตัวเนี้ย โอเค โอเค <laughs> ล้มลุกคลุกคลานหวังว่าแกจะไม่กันสี่นะถ้ากันสี่ตุปิดเกมให้เลยตุปิดเกมให้เลย เออนั่นละ บับเรียบร้อยโอ้โห โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมโอ้ ชนะสักที โอ้โหโคตรจะยากครับผม แล้วมัน boss omega สองโอ้โห3ตัว ตัวจี้ใจเลย ตัวจี้ใจเลยเอาจริงๆฟึบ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  ได้พาราซอครับผมทุกคนโอ้โห ก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปครับผมโอ้โหหลังจากต้องบอกว่าตีบอสเอาบอสขึ้น level max คือมันต้องเก็บ DNA ส้มมาเยอะและนานมากครับผมก็ถ้าใครกำลังเก็บอยู่เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับผมพอเก็บได้แล้วมาเล่นก็สนุกดีครับผมโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม